เกียร์ตังติ๊กชัยเกียร์ใส่ติ๊กปอเจ็กนี้สี่พุยยิกยิกข้อเฮงเฮงบวงสื่อเฮง ทีกงปอหอใส่ทีอุโจปอหอ ไตเสือกงปอหอเปาอิ๋วบวงสื่อเฮง ตอนนี้ท่านอาจารย์พิทักษ์พึ่งพิรพรให้ศิษยานุศิษย์ทุกๆท่านได้ร่วมบุญนะครับ รับองค์ไทจือเอีย ประทานพร ขอพรขอบารมีจากทีกงก่อนครับหนึ่งชุด ขอพรขอบารมี จากไซทีอุโจหรืออิมยี อธิษฐานดีๆนะฮะบอกชื่อนามสกุลของเราด้วยนะครับ
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินเกียร์กินเกี่ยวว่าไส้ตัวต่างแห่งอ่ะเฮงเฮงรวยรวย
ทีกงปอหอสิงที่เกียงคางแกเมืองเพงอังห้างตัวจี้ห่วงตัวชัยที่เงื้องหยิกหยิกไล่ชัย ชัย ชัยชัยชัย ปรบมือดังๆให้ท่านสักครั้งนะครับ
มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินเกียร์กินเกี่ยวว่าไส้ตัวหนักเลยนะเฮงเฮงรวยรวย
พร ตั้งใจให้ดีครับ บอกชื่อนามสกุลในในใจของเราด้วย ขอพรขอบารมีจากไต่เสียกง เทพเจ้าเดือนเจ็ด
มีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนคิดเงินขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองกินเกียร์กินเกี่ยวว่าไส้ตัวหนักเลยนะเฮงเฮงรวยรวย
ไต่เสียกงประทานพรสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ไต่เสียกงประทานพรล่มใส่ลูกหลานนานๆแสนนานใช่ ใช่ ใช่ให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญ
หมดไหมหมดไหม หมดไหมหมดไหม
ตอนนี้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูป
พี่ช้างดูก่อนว่าหมดไหม
หมดไหมช้างหมดเปล่า
ดูข้างๆด้วยนะ
หมด